สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ครับผม นี้พาเพื่อนมาซ่อมพัดลม อันนี้อาการพัดลมไม่ง่ายนะครับ มันหมุนค่อย เกือบไม่มีแรงหมุนเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็นพัดลม เก่านะ ซึ่ง นี่นะ ลักษณะ เป็นรุ่นเก่าที่ เขาใช้แล้ว National นะ ใช้ประมาณ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่า อาการมันก็ยังหมุนอยู่นะครับ ก็เลยเอาตะแกรงของฮาตาริมาใส่นะครับ เพื่อ เดี๋ยวทดสอบ ทดสอบให้เพื่อนดูว่ามันหมุนแบบไหนนะครับ ที่ว่ามันไม่มีแรงเสียบปลั๊กครับ กดสวิตช์นี่ครับ มันค่อยๆขยับนี่ครับ นี่อันนี้คือหมุนค่อยมากนะ นี่เบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าลักษณะนี้ ไม่แกนติดก็ C นะครับ C มันเสื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปาดตะแกรงออกก่อน ตะแกรงนี้ก็ modify มานะ เอาแล้ว เอาแล้ว รอบสองครับผม <laughs> โอเคนะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวลองหมุนใบดูนะครับนี่ เอามือหมุนหมุนง่ายมาก แสดงว่าใบไม่ติดนะ ถ้าใบไม่ติดแล้วก็ลองถอด ถอดใบออกมาดูแล้วหมุนอีกรอบหนึ่งบางทีหมุนที่ใบไม่รู้นะว่า มันหนืดหรือไม่หนืดนะครับ แต่ถ้าเราถอดใบออกมาดูอย่างเงี้ย มันจะรู้ นี่ ลื่นมาก ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย เห็นไหม นี่นะ เนี่ย เนี่ย อันนี้แสดงว่าไม่ติดนะ ถ้าไม่ติดแบบนี้ อาการนี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่อง แกนติดนะครับผม น่าจะเป็นที่ C เสื่อมนะ ผมว่านะ C เสื่อมนะ ถ้าแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู C กันด้านหลัง ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะ ปลั๊กเสร็จแล้วก็ เรามาเอาตัวนี้ออกนะครับ หัวจุก ตัวนี้เราเป็นพัดลมแปลง ง่ายๆครับ แปลงเอาก็ได้นะ พัดลมมันไม่ยากนะ ถึงอะไรมันหายเราก็จับอะไรเก่ามาใส่ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของมันโดยเสมอไปนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฝาครอบของมันเองนะ นี่ C C ตัวนี้ นะครับ ค่า หนึ่งจุดห้า ไมโคร นี่ครับ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดู หนึ่งจุดห้า เป็นไง นี่ปึ๊บ นี่ เห็นชัดไหมครับ แถวที่เขาเขียนว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ เขาจะมีเลขหนึ่งนะครับ นี่นะ เอาชัดเจนเลยนะนี่ ผมชี้ให้ดู หนึ่ง จุดห้า เนี่ย เหมือนบอยไม้นี่คือตัว U นะครับ ไอตัวขีดสองขีดด้านบนนี่คือตัว F หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ไอพวกนี้คือความผิดพลาดของมันนะ ความคาดเคลื่อนมัน ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ รับแรงดันไฟได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ไฟบ้านนะครับ นี้ไฟบ้านเราแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะมันรับได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เทคนิคการซ่อมเดี๋ยวมาดูกัน ขั้นแรกเราก็ เอา C ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราปอกสายนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคาปานะหรือว่ามิเตอร์เอ้ยไม่ใช่เราไม่มีมิเตอร์ดิจิตอลเราสามารถเปลี่ยน C ได้เลยสั่งจาก Lazada นะครับ ตัวละยี่สิบกว่าบาทนะครับบางร้านขายแค่สิบห้าบาทก็มีแต่ว่าต้องซื้อเยอะถึงจะคุ้มนะเพราะว่าค่าส่งมันประมาณ สามถึงสี่สิบ บาท ถ้าตัวนี้เพื่อนๆซื้อต้องหาตัวที่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะนี่ ที่ว่าเขาจะวัดค่า <coughs> ค่าป่าได้ สัญลักษณ์ตัวไหนลองดูดีนี่ เหมือนขีดเท่ากับขึ้นบนเงี้ยแล้วก็จะมีหางสองข้าง ถ้ามีย่านนี้ก็คือเราจะวัดค่าของ C หรือคาปาได้สบาย แต่ เพื่อนๆ เห็นตัวเลขอย่างเยอะเลยโอ้โหหาไม่มีตัวสัญลักษณ์ตัวนี้อันนั้นวัดคาปาไม่ได้นะแต่วัดย่านอื่นได้ อย่าหลงทางนะซื้อมาก็ไม่ผ่านนะครับเพราะว่า จุดประสงค์เราคือซ่อมพัดลมเราต้องวัดคาปาได้ด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับเราวัดซ้ายขวาสลับได้ไม่ต้องดำกับแดงหรือแดงกับดำได้หมดนะครับ ลองสลับข้างดู ปึ๊บ ปึ๊ดโอ้โหอะไรเนี่ยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็คือเดซิมอลเล่ก็คือเพี้ยนไปเรียบร้อย เราก็เอาคาปาตัวใหม่มาอันนี้ผมซื้อมาอะไรยี่สิบบาท เดี๋ยว ลองวัดดูค่าจะเท่าไหร่ปึ๊บเข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ไมโครนะครับนี่ได้แล้วครับผมตัวนี้โอเค ค่าคลาดเคลื่อนเล็กน้อยไม่เป็นไรเรารับกันได้อยู่แล้ว เวลาต่อ จะมีดำแดงเนาะเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะ ของเรามีสีดำอย่างเดียวมันจะต่อไปมันจะไหม้ไหมเนี่ย ไม่ไหม้นะครับต่อได้เลยนะครับต่อได้เลยสลับข้างได้นะครับเพราะว่าเขาสลับขั้วได้นะสำหรับคาปาต่อง่ายมาก แล้วก็เอามีดนะครับหรือว่า อะไรก็ได้ที่มันปอกสายได้นะ แต่ของผมใช้วิธีการ นี้ ใช้ใช้ครีมปอกสายเลย นะครับเพราะว่าทำบ่อยนะครับมันจะเร็วนะครับนี่เราก็หนีบแล้วมันก็ออกมาเป็นงี้เลย จริงๆแล้วมันต้องมีอันนี้นะ ท่อหดวันนี้ท่อหดผมหมดผมก็ใช้วิธีเอาที่พันสายไฟนะมันบาน ตัวนี้ถ้ามันสั้นเพื่อนๆสามารถ ปอกให้มันยาวเพื่อจะพันให้มันแน่นๆได้ไม่ต้องบักกีนั่นเพื่อนนะ ไม่ต้องมีหัวแรงนะทำได้เลยนะครับ สั่ง Lazada Shopee นะครับไม่ได้โฆษณาแต่แต่ว่ามันมีขายที่นั่นนะครับไม่รู้จะให้ไปซื้อตรงไหนนะครับ ก็ซื้อใน Lazada Shopee นะครับพิมพ์ว่าคาปาพัดลม หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า เขาก็ขึ้นมาให้เห็นแล้วครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยง่ายมาก สุดแสนจะง่ายครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้อที่ร้านไม่ต้องเสียเวลา ไปซื้อที่ร้านก็ได้นะครับเราซื้อใน Shopee Lazada ค่าส่งก็สี่สิบบาท ถ้าเราขับรถไปเยอะเยอะกว่าเดิมอีกนะครับผม แล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟให้แน่น สักสี่ห้ารอบนะครับอย่าพันน้อยนะเพื่อนอย่าเสียดายนะบางคนพันแค่นี้น้อยๆแค่นี้แล้วก็พอเสียดายอย่ากลัวหมดไม่ไม่ใช่นะครับแบบนั้นไม่ใช่ นี่ครับพันยาวๆให้มันคมๆไปเลยครับผม นี่นะ นะพันพันคุมๆไปเลยครับนี่กันมันคลายตัวออกนะครับ อย่าพันน้อยนะครับอันนี้คือต้องเน้นครับเพราะว่าช่างใหม่ชอบพันน้อยหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่เป็นช่างนะ ก็พันนิดเดียวนะครับกลัวหมดนะผมไม่ต้องกลัวหมดนะนี่ พันอันใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่ เวลาดึงนะครับ เวลาเพื่อนๆดึงอย่าอย่าดึงเลยนะครับเดี๋ยวมันจะดึงสายนี้ขาดไปด้วยนะ เราต้องหามีดนะมาปาดออกเนี้ยอย่าดึงนะครับดึงปึ๊ดนี่ขาดออกหมดเลยนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาบอกเพื่อนช่าง ที่ฝึกซ่อมช่องเกษตรอีสานเนาะ ขอบคุณเพื่อนทั้งแสนกว่าท่านเลยนะที่กดติดตามโอ้ภูมิใจมากนะครับเพื่อน ให้ความไว้ใจอย่างเยอะนะครับภาคหลังมานี่กดติดตามกัน วันหนึ่งเป็นร้อยคนครับผม นี่ครับ นี่แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผมสำหรับผมเนาะ ปึ๊บนี่ครับ ซ่อมง่ายๆครับสไตล์ บ้านๆอย่างเรา ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันวิธีการซ่อมพัดลมแบบ ประหยัดถูกและปลอดภัยนะครับสอดปลั๊ก แล้วถอดใส่รองเท้าด้วยนะครับหาอะไรรองพื้นด้วยครับ อย่าให้เราไปเหยียบถึงอะไรเขาเรียกดินนะครับมันถึงมันดูดได้มันก็ดูดนิดเดียวครับถ้าถ้าใส่รองเท้านะแต่ถ้าไม่ใส่นี่งานเข้านะเพื่อนนะ นี่เรียบร้อยครับ ง่ายได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเลย นะครับมันเป็นหมูหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวใส่ใบก่อนนะครับโอเคใส่ใบเสร็จนี่ นี่ครับใส่ใบเสร็จแล้วนะ กดฮะเสียบปลั๊กก่อนเนาะก่อนกดสวิตช์เราต้องเสียบปลั๊กก่อนนะผม งั้นมันจะไม่ไปนะ เสียบปลั๊ก จึ๊กเข้าไป กดเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ นี่เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมปุ๊บโอ้โห อลังการงานสร้างครับผมนี่เบอร์เดียวนะพอเลยครับนี่ โอ้โหจะหงายท้องแล้วครับผม แรงปื้ดเลยครับแรงกว่าเมื่อกี้สามเท่า จากเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเปิดเบอร์หนึ่งก็พอโอเคปิดปั๊บเข้าไป นี่ครับเห็นไหมล่ะครับว่าสุดแสนจะง่ายได้สำหรับเพื่อนๆช่างที่ เพื่อนๆที่ไม่เป็นช่างหรือเป็นช่างก็ช่างนะครับถ้าอยากซ่อมเนาะ นะครับก็ซ่อมได้เลยนะครับถอดเราต้องถอดปลั๊กนะ นี่นะ พอถอดปลั๊กเสร็จเราก็ปลอดภัยแล้วเราสามารถซ่อมได้ กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยยินดีเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม วันหลังผมจะเอาพัดลมมาซ่อมให้เพื่อนดู นี่ก็นี่ก็รอการซ่อมนะครับ นี่ก็รอการซ่อม ข้างหลังนู้นก็รอการซ่อมหมดเลยนะครับครับ ตู้เย็นสามสี่เครื่องรอการซ่อมหมดเลยนะครับ ผม นี่ก็คอมก็วางกันระหกระเหินไปหมดเลยครับ ตอนนี้ ก็เป็นงานซ่อมที่อยู่บ้านนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูกัน คือประเด็นมันก็คือเราไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านนะ ประเด็นเราอยู่บ้าน นี่คือหน้าบ้านผมนะ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ ผมติดป้ายไว้อันเดียวอยู่นู่นอยู่หน้าบ้าน รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็เขาก็จะโทรมาหาเราเองนะครับ เขาก็จะบอกต่อว่ามีช่างนี้เนาะ สุดยอดครับ กดติดตามไว้ครับ กดลูกกระดิ่งไว้ กดแชร์ไว้ให้ผมด้วย เวลาผมลงคลิปไปเพื่อนๆจะเห็นปุ๊บเลย ซ่อมพัดลมยังไงให้ปลอดภัยและให้ได้ ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ